วันนี้เราจะมาทำขนมเปี๊ยะใบเตยไส้ถั่วไข่เค็มกันนะคะ ก็ไส้ถั่วเรากวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำ ก็ไข่เค็มนะคะ ไข่แดงเค็ม อันนี้จะเป็นส่วนผสมของแป้งชั้นนอกนะคะ เราจะใช้แป้งสาลี อันนี้จะเป็นแป้งสาลีตาบัวแดงนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ น้ำมันพืช วันนี้ใช้น้ำมันข้าวโพดนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีน้ำมันข้าวโพดเราก็ใช้น้ำมันพืชปกตินี่ได้ น้ำมันถั่ว เหลืองก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำใบเตยนะคะ น้ำตาลทราย ส่วนแป้งชั้นในของเรานะคะ ก็จะมีแค่แป้งสาลีตาบัวแดงนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช 2 อย่างเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ถั่วเขียวเลาะซีกนะคะ เรานำไปแช่แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ นึ่ง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันค่ะ น้ำตาลทรายสีขาวก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นหัวกะทิ แล้วก็แป้งมัน เกลือป่นค่ะ สำหรับถั่วเขียวเลาะซีกนะคะ เราล้างให้สะอาดนะคะ ล้างจนกระทั่งน้ำใสเลยนะคะ ประมาณสัก 4-5 น้ำอะค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเรามีเวลาน้อยก็สัก 2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ พอเราแช่แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปล้างอีกทีนึงนะคะ จนกระทั่งน้ำใสเลยนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำไม่ใสนี้แบบเขาจะเหม็นเขียวได้นะคะ เราจะใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ แล้วก็ เจาะรูไว้ตรงกลางด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ความร้อนเขาพุ่งขึ้นมาได้นะคะ จะได้สุกสม่ำเสมอ ใส่ถั่วลงไปนะคะ ในที่ปั่น จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็ แป้งมันค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็หัวกะทินะคะ จากนั้นเราก็ปั่นเลยนะคะ พอเราปั่นเสร็จนะคะ เราก็จะ นำมาใส่ในกระทะนะคะ ที่เราเตรียมไปกวนได้เลยนะคะ ค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆกวนไปค่ะ ใช้เวลานานนิดนึง โอเคนะคะ พอเรา กวนจนกระทั่งเขาไม่ติดกระทะนะคะ แห้งดีแล้วไม่ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวเรามือเราแตะๆนะคะ โอเค ไม่ติดกระทะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลย เรามาร่อนแป้งกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมของแป้งชั้นนอก เราจะทำแป้งชั้นนอกกันก่อนนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะได้สีที่เข้มๆนะคะ เราก็จะเหยาะสีสังเคราะห์ลงไปนะคะ แต่วันนี้ พอดีเราได้ใบเตยที่เข้มๆแล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องผสมสีลงไปค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะได้สีที่เข้มๆนะคะ เราก็จะเหยาะสีสังเคราะห์ลงไปนะคะ แต่วันนี้ พอดีเราได้ใบเตยที่เข้มๆแล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องผสมสีลงไปค่ะ พอแป้งของเราเขาเริ่มจับตัวกันแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้มือนวดนะคะ นวดให้แป้งของเราเขาเข้ากัน ก็นวดไปสักพักก่อนนะคะ ให้แป้งของเราเขาเข้ากันก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ถนัดก็นำไปนวดบนโต๊ะงานได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนวดเสร็จแล้ว เรานวดแป้งของเรานะคะ จนกระทั่งเขาไม่ติดภาชนะแบบนี้แล้วนะคะ ค่อยๆนวดไปแล้วก็โรยแป้งนวลลงไปนะคะ ถ้าเขา เหนียวมากๆนะคะ ไม่ต้องโรยทีละเยอะนะคะ โรยทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆนวดไปนะคะ เนี่ยค่ะ จนกระทั่งเขาไม่ติดแบบนี้แล้ว ไม่ติดภาชนะแบบนี้แล้วนะคะ เนื้อเนียนดีแล้ว แบบนี้เราจะใช้ได้แล้วนะคะสำหรับแป้งชั้นนอก เราจะพักแป้งไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแป้งชั้นในกัน ก็เราหาฝาปิดนะคะ หรือไม่ผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆนะคะ ปิดไว้กันไม่ให้แป้งของเราแห้งค่ะ เรามาร่อนแป้งกันนะคะ ทำหลุมไว้ตรงกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ส่วนผสมเขาก็จะประมาณพอดีกันนะคะ ระหว่างแป้งกับน้ำมัน ส่วนของแป้งชั้นในนี่เราแค่นวดให้เขาเข้ากันนะคะ นวดแป้งของเราให้เข้ากันแบบนี้ก็พอแล้วนะคะ โอเค พักไว้นะคะ อีก 15 นาทีค่ะ หาฝาปิดนะคะ หรือว่าผ้าขาวบางชุบน้ำนะคะ หมาดๆ ปิดไว้นะคะ กันไม่ให้แป้งของเราแห้ง เราจะมาแบ่งแป้งของเรานะคะ ตัดแบ่งให้ได้ 8 ก้อนนะคะ ถ้าติดๆก็โรยแป้งนวลนะคะ ก็ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะแบ่งแป้งให้ได้ขนาดเท่ากันหรือเปล่าเราก็นำไปชั่งนะคะ แล้วก็ตัดแป้งแบ่งๆให้ได้ขนาดเท่าๆกัน จะได้ ขนมเปี๊ยะของเราจะได้ออกมาชิ้น เท่าๆกันนะคะ เราปั้นแป้งของเราเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณก้อนหนึ่งประมาณ 50 กรัม 60 กรัมนะคะ ประมาณนั้น บีบให้แน่นๆนะคะ คลึงนิดนึง ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะ พักแป้งส่วนนี้ไว้นะคะ ผ้าขาวบางคลุมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาแบ่งแป้งชั้นในกันนะคะ แป้งสีขาว ก็แบ่งให้ได้ 8 ลูกเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าไม่มั่นใจเราก็นำเขาไปชั่งดูก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาปั้นอย่างนี้นะคะ ให้เป็นก้อนกลมๆ ประมาณนี้ค่ะ นำมาพักไว้ด้วยกันนะคะ ผ้าขาวบางคลุมไว้แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำต่อจนกระทั่งเสร็จเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำแป้งชั้นนอกนะคะ มาหุ้มแป้งชั้นใน แผ่ๆออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ หุ้มนะคะ บีบให้ปิดสนิทนะคะ แล้วก็คลึงค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาทำต่อจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ เราจะมารีดแป้งกันนะคะ โอเค ก็กดๆนะคะ ให้เขาแบนๆ แล้วก็ ค่อยๆรีดค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะรีดง่ายค่ะ รีดไม่ยากนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนด้านนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้เลย บีบๆนิดนึงค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเราจะมา รีดอีกเป็นรอบที่2นะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดค่ะ กดลงไป รอบที่3นะคะ ค่อยๆรีดค่ะ แล้วก็ม้วนนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ คลึงให้แน่นๆนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาตัดแป้งนะคะ แบ่งออกเป็น4ชิ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็เอาพักไว้ในผ้าขาวบางนะคะ กันไม่ให้แป้งของเราแห้ง จากนั้นนะคะเราจะนำแป้งของเรามาหุ้มไส้กันค่ะ กดลงไปตรงกลางเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะแผ่แป้งของเราให้เขาเป็น แผ่นกลมนะคะ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะนำ ส่วนของถั่วนะคะ แล้วก็ไข่เค็มค่ะ มาใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหุ้ม หุ้มปลายให้สนิทนะคะ แล้วก็ค่อยๆแต่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำดูอีกนะคะ อันนี้เราก็จะพักไว้แล้วก็นำผ้าขาวบางมาคลุมไว้ก่อนนะคะ ก็ กดลงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แผ่แป้งของเราให้เป็นแผ่นกลมนะคะ หรือเราจะแผ่แป้ง หรือว่าเราจะแผ่ไส้ของเรานะคะ แล้วก็ใส่ไข่เค็มลงไปตรงกลางก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกอะค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็หุ้มนะคะ ค่อยๆหุ้มไส้ ใช้แป้งของเราหุ้มไส้นะคะ แล้วก็คลึงนะคะ ให้เขาลักษณะสวยงาม โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำจนกระทั่งเสร็จเลยนะคะ ตามสูตรนะคะ เราจะได้ขนมเปี๊ยะของเรา 32 ชิ้นนะคะ โอเค พอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ห่อแป้งเรานำไปห่อไส้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำไปอบกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขั้นตอนการอบ เราจะมาอบขนมของเรานะคะ ใช้ไฟ 140 เวลา 15 นาทีค่ะ แล้วแต่เตาอบแล้วแต่หม้ออบของเราเลยนะคะ ขนมเปี๊ยะของเรานะคะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับด้านอบอีกข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าหม้ออบลมร้อน ถ้าเรากลับ อีกด้านหนึ่งอบต่อประมาณ 7 นาทีนะคะ เขาก็จะได้ สุกแล้วก็กรอบนะคะ กรอบนุ่มค่ะ ขนมเปี๊ยะใบเตยไส้ถั่วไข่เค็มของเรานะคะ ก็อบสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ เขาก็จะออกแบบนุ่มๆกรอบๆนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ลองทำรับประทานดูค่ะ หรือว่าเราจะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพก็ได้นะคะ